ดอกนี้กำลังขึ้นเนี่ย เหมือนดอกบานไม่รู้โรยบ้านเรา เหมือนมาก แต่อยู่ในป่านะ เนี่ย สีเหมือนกัน สี บ้านเราก็มีหลายสีเนาะ แต่นี่มีสี สีนี้ แล้วก็สีอ่อนๆนี้ สีเข้ม ตรงนี้สีอ่อน เนี่ยบริเวณนี้อ่อน เราก็เพิ่งสังเกตเห็นนะ ว่ามีสีอ่อนๆอย่างนี้ด้วย บริเวณเนี้ย นอกนั้นพอเราเห็นก็มีแต่สีแบบเนี้ย สีเข้มๆ เนี่ย แบบเนี้ย ดอกไม้ ดอกไม้ธรรมชาติ ผีเสื้อชอบนะ มีน้ำหวานในนั้น แล้วก็ดอกอันเนี้ย ดอกขาวๆเนี่ย เนี่ยดอกเนี้ย กำลังขึ้น เมื่อก่อนก็มี พวกนี้ขึ้นเนาะ พวก หลายอย่างแหละขึ้น พอพวกนี้โรย พวกนี้ก็ขึ้น นี่นะ แล้วก็มีสีนี้ด้วย สีขาว บานไม่รู้โรย คล้ายๆ ดอกสีขาวพวกนี้กำลังขึ้นตอนนี้ พอดอกสีนี้ก็เริ่มจะ ร่วงโรย ก็มีดอกอื่นขึ้นมาแทน สุดยอด บริเวณนี้มีดอกไม้หลายประเภท แบบนี้ก็ร่วงแล้วนะ กำลังเรื่องโรย เราไม่ได้ถ่ายแต่เนิ่นๆเนี่ย เป็นแบบนี้ สีม่วงนี้กำลังจะขึ้นอีกนะ เนี่ย แล้วพวกนี้ก็จะขึ้นมาเนี่ย สีเนี้ย จะมีสีเหลืองแล้วก็สีม่วง ที่แบบเครือเครืออย่างเงี้ย สีเหลืองสีม่วง ดอกกล้วยไม้ก็กำลังจะโรย พอเราพวกนี้โรยก็มีอีกอย่างอื่นขึ้นมาแทน เนี่ยโอ้ย เห็นไหม สุด เราหลงไหลมาก หน้าร้อนทีไร คือเลยชอบ เนี่ย แบบสวยงามนะ สวยงามแบบธรรมชาติ งาม ผีเสื้อก็เยอะ ดอกไม้ก็หลากหลายพันธุ์ อันนี้ก็จะขึ้นนะ อันนี้เป็นดอกสีม่วงเหมือนกันนี่ นี่ ดอกสีขาวนั้นก็ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ดอกอะไรนะ ดอกโบลโคกะนะ เหมือนระฆังนะ ดอกระฆัง เริ่มขึ้นแล้วนะ เนี่ย สีนี้ ดอกสีม่วงนี้กับดอกระฆังขึ้นพร้อมกันเนี่ย ขึ้นไล่ๆกันเนี่ย ดอกระฆังเป็นแบบนี้ อันนี้ก็กล้วยไม้ กล้วยไม้กำลังขึ้น กล้วยไม้ขึ้นนานแล้วล่ะ ใกล้จะลงแล้ว ก็จะเป็นดอกระฆังกับดอกสีม่วงนี้ขึ้น แล้วก็ดอกนี้ก็จะบาน โอ้ย เล่นน้ำแล้วก็หวัด หลงไหลมากเรา หลงไหลหน้าร้อนเมืองนี้ เราชอบ ธรรมชาติดีนะว่า เป็นแบบดอกไม้มีหลากหลายชนิด ยาวไปนะ หลากหลาย แล้วก็มีแมลง แมลงภู่ แมลงผีเสื้อ เอามากิน น้ำหวาน เฮ้ย หาแล้ว หลังจากนี้ก็ ใกล้เห็ดจะมาแล้ว ไม่ถึงเดือน <laughs> ดอกก็ขาวนี่ก็บานแล้วนี่ นี่ ดอกนี้ เริ่ม จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ ตัวเล็กรอเรา ไปถึงรถแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยนู่นก็รออยู่นู่น สวย หลงไหลธรรมชาติมองนี้ บ้านเราก็ไม่มีเนาะอย่างนี้ มี อาจจะมีแหละเนาะแต่ว่าไม่ไม่หลากหลายแบบเนี้ย แต่ที่นี่นะคือหลากหลายสายพันธุ์นะเป็นแบบดอกไม้ป่าที่หลากหลายนะ เนี่ย เป็นประมาณเนี้ย หลากหลายสายพันธุ์นะเวลาหน้าร้อนมาทีไรนะ ก็จะขึ้นแบบอย่างเงี้ย เราชอบสุดๆ ชอบอย่างหนึ่งนี่แหละเราชอบคือ ธรรมชาติ สุดยอด บ้านเราไม่รู้มีไหมที่แบบดอกดอกไม้ ดอกหญ้าที่แบบเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ย หลายๆสายพันธุ์ที่เกิดเองเนี่ย มีไหมไม่รู้ ไม่น่าจะหลงเหลือแล้วเราว่า แต่อย่างนี้นะสุดยอด โอเคค่ะ เราขับรถกลับบ้านก่อน ใกล้ถึงรถแล้ว